หากรับประทานน้ำมันปลาร่วมกับยาแอสไพรินจะยิ่งไปเสริมฤทธิ์กันนะคะจะทำให้เลือดออกง่ายแล้วก็หยุดยากมากยิ่งขึ้น
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะเพื่อนๆหลายๆคนนะคะซักถามเข้ามานะคะว่าการทานยาตัวนี้วิตามินตัวนี้อาหารเสริมตัวนี้แล้วมีโรคประจำตัวรับประทานยาอยู่สามารถรับประทานอาหารเสริมหรือว่ายาต่างๆคู่กันได้ไหมนะคะวันนี้เรามาทราบกันนะคะว่ายาอาหารเสริมอะไรบ้างที่ทานคู่กันได้เสริมฤทธิ์กันและยาอาหารเสริมอะไรบ้างที่ไม่ควรจะทานร่วมกันนะคะเพราะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ ยาที่ควรจะกินคู่กันนะคะเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพและฤทธิ์ของยานะคะก็ได้แก่ตัวที่1นะคะแม่จ๋าเคยพูดไปบ่อยๆเลยค่ะก็คือวิตามินซีกับคอลลาเจนนะคะเพราะวิตามินซีนะคะมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะจะช่วยทำให้ร่างกายนะคะดูดซึมคอลลาเจนได้ดีมากขึ้นการรับประทานคอลลาเจนคู่กับวิตามินซีนะคะจะทำให้ร่างกายนะคะสามารถดูดซึมคอลลาเจนแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นค่ะเพราะวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยให้ผิวดูใสขึ้นสว่างขึ้น2นะคะก็คือการรับประทานวิตามินซีคู่กับธาตุเหล็กค่ะจะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีมากขึ้นค่ะตัวอย่างเช่นนะคะถ้าหากว่ารับประทานต้มเลือดหมูนะคะซึ่งเป็นเมนูไทยๆที่มีประโยชน์มากๆเลยในเลือดหมูจะมีธาตุเหล็กสูงส่วนในใบตำลึงนะคะก็จะมีวิตามินซีสูงด้วยเพราะฉะนั้นการกินต้มเลือดหมูนะคะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ดีมากๆเราจะได้ทั้งธาตุเหล็กแล้วก็วิตามินซีซึ่งวิตามินซีในใบตำลึงนะคะจะช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมธาตุเหล็กนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ3นะคะก็คือการรับประทานแคลเซียมคู่กับแมกนีเซียมค่ะแคลเซียมมีประโยชน์ก็คือช่วยในการสร้างกระดูกและฟันซึ่งการที่ร่างกายจะสามารถดูดซึมแคลเซียมในการนำไปสร้างกระดูกและฟันได้ดีเนี่ยจะต้องมีแมกนีเซียมในการช่วยในการดูดซึมด้วยค่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะที่ควรจะรับประทานคู่กับแคลเซียมนะคะก็คือวิตามินดีเพราะวิตามินดีจะช่วยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมนำแคลเซียมไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันกับแมกนีเซียมค่ะ วิตามินดีนะคะมีทั้งชนิดที่เป็นวิตามินดีเม็ดก็ได้หรือจะรับวิตามินดีผ่านทางผิวหนังโดยการออกไปรับแสงแดดนะคะช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นๆก็ได้ค่ะแสงแดดจะช่วยกระตุ้นให้ผิวหนังของเราสร้างวิตามินดีโดยธรรมชาติ แล้วก็วิตามินดีนี้นะคะจะช่วยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมนำแคลเซียมไปสร้างกระดูกและฟันได้อย่างเต็มที่มากขึ้นค่ะ4นะคะก็คือวิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน E ค่ะวิตามินทั้ง3ตัวนี้นะคะควรรับประทานคู่กันค่ะเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันนะคะซึ่งเราสามารถรับประทานอาหารที่มีวิตามินทั้ง3นี้ได้นะคะจากผักผลไม้ต่างๆค่ะเช่นผลไม้รสเปรี้ยวผักใบเขียวการรับประทานวิตามิน3ตัวนี้พร้อมกันนะคะจะช่วยส่งผลให้วิตามินทั้ง3นี้ออกฤทธิ์กับร่างกายดีมากขึ้นค่ะ5นะคะก็คือน้ำมันปลาค่ะ น้ำมันปลาไม่ใช่น้ำมันตับปลานะคะมีประโยชน์คนละอย่างแล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆที่แตกต่างกันนะคะแม่จ๋าเคยทำคลิปไปแล้วนะคะซึ่งควรรับประทานน้ำมันปลาชนิดที่มีค่า DHA และค่า EPA บวกกันแล้วให้ได้ประมาณ 1,500 มิลลิกรัมต่อวันค่ะถ้าหากว่าเราอยากรับประทานน้ำมันปลาเพื่อเน้นที่บำรุงสมองนะคะก็ให้เลือกน้ำมันปลาชนิดที่มีค่า DHA สูงค่ะแต่ถ้าจะใช้เพื่อบำรุงส่วนอื่นๆนะคะเช่นรักษาอาการข้ออักเสบนะคะก็ให้เน้นน้ำมันปลาที่มีค่า EPA สูงนะคะ ยาหรือว่าอาหารเสริมนะคะที่ไม่ควรจะทานคู่กันนะคะเพราะจะทำให้เกิดโทษกับร่างกายได้ค่ะ 1นะคะน้ำมันปลากับยาแอสไพรินค่ะฤทธิ์ของน้ำมันปลานะคะก็คือจะทำให้เลือดใสความหนืดของเลือดเนี่ยลดลงซึ่งจะทำให้เลือดในไหลเวียนดีขึ้นนะคะซึ่งผลที่ตามมานะคะก็คืออาจจะทำให้เมื่อมีแผลเลือดจะออกง่ายแล้วก็หยุดยากค่ะซึ่งยาแอสไพรินนะคะจะช่วยไม่ให้เลือดนะคะเกาะตัวกันเป็นลิ่มเลือดช่วยในการละลายลิ่มเลือดนะคะเพราะฉะนั้นหากรับประทานน้ำมันปลาร่วมกับยาแอสไพรินจะยิ่งไปเสริมฤทธิ์กันนะคะจะทำให้เลือดออกง่ายแล้วก็หยุดยากมากยิ่งขึ้น 2นะคะก็คือวิตามิน E กับ Evening Primrose ค่ะ Evening Primrose นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคุณสาวๆนะคะที่จะรับประทานโดยเฉพาะหญิงวัยทองช่วยในการหลั่งฮอร์โมนของเพศหญิงช่วยให้ผิวพรรณของเพศหญิงนั้นดีขึ้นนะคะแต่ใน Evening Primrose นะคะก็จะมีวิตามิน E เป็นสารประกอบอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นหากทานวิตามิน E คู่กับ Evening Primrose ก็เท่ากับว่าจะได้รับวิตามิน E ที่มากเกินไปนะคะก็จะเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นห้ามทานคู่กันนะคะ 3 ค่ะการรับประทานแคลเซียมชนิดเม็ดนะคะร่วมกับการรับประทานแคลเซียมสดแคลเซียมสดนะคะก็จะมีในนมนะคะผักใบเขียวงาดำหากใน1วันนะคะเรารับประทานแคลเซียมจากอาหารต่างๆได้ครบประมาณ 1,000 มิลลิกรัมแล้วนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานแคลเซียมเสริมชนิดเม็ดนะคะเพราะการได้รับแคลเซียมมากเกินไปจะทำให้แคลเซียมนะคะไปเกาะในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดนั้นตีบแข็งได้ค่ะ 4 นะคะก็คือการดื่มกาแฟคู่กับแคลเซียมนะคะเพราะกาแฟนะคะจะไปยับยั้งร่างกายในการดูดซึมแคลเซียมรับประทานเข้าไปแล้วเราจะไม่ได้รับประโยชน์จากแคลเซียมเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะคาเฟอีนยังไปดึงแคลเซียมออกจากกระดูกด้วยนะคะ 5 นะคะก็คือการรับประทานธาตุเหล็กกับภาวะโลหิตจางชนิดทาลัสซีเมียนะคะ เราคงเคยได้ยินกันมาบ่อยๆนะคะว่าหากมีภาวะโลหิตจางต้องรับประทานธาตุเหล็กเพราะธาตุเหล็กมีหน้าที่ในการช่วยผลิตเม็ดเลือดแดงช่วยให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงแต่ผู้ป่วยทาลัสซีเมียนะคะจะมีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกอยู่แล้วเนื่องจากม้ามไปทำลายเม็ดเลือดแดงเมื่อเม็ดเลือดแดงแตกก็จะทำให้ในร่างกายของผู้ป่วยทาลัสซีเมียเนี่ยเต็มไปด้วยธาตุเหล็กอยู่แล้วนะคะผู้ป่วยทาลัสซีเมียนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับยาขับธาตุเหล็กเพราะธาตุเหล็กที่สูงอยู่ในร่างกายอาจจะไปจับกับตับหรือว่าหัวใจและอวัยวะต่างๆทำให้อวัยวะไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเพราะฉะนั้นผู้ป่วยภาวะโลหิตจางชนิดทาลัสซีเมีย ห้ามรับประทานธาตุเหล็กเสริมนะคะ ที่แม่จ๋ายกตัวอย่างมาให้ฟังนี้นะคะ ก็เป็นเพียงตัวอย่างกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ ของยาและอาหารเสริมต่างๆ ที่สามารถทานร่วมกันได้ และห้ามทานร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับประทานยา หรือว่าอาหารเสริมต่างๆนะคะ ควรปรึกษาเภสัชกรหรือว่าแพทย์ก่อนนะคะ ไม่ควรซื้อยาหรือว่าอาหารเสริมมารับประทานเองนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับร่างกายได้ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ คลิปที่ให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยนะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย